หน้าเหมือนลูกครึ่งเหมือนกัน แต่ก็พ่อทำงานเยอะไม่ค่อยได้อยู่
ครับเดี๋ยวอยากได้พ่อครอบครัว ก่อนขอเก็บแมสก่อนดีไหมครับ พร้อมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามข้างหลังขอหลบก่อนนะครับครับหนึ่งตัวเล็กลูกตัวเล็กลูกพร้อมครับหนึ่งสองสามมาครับ โอเคอยากได้พ่อแม่ใกล้ลูกมาหน่อยครับ จริงอย่างนี้ก็ดีครับพร้อมครับหนึ่งสองสามสวยครับดีครับโอเคขอย่อลงมาใกล้ลูกหน่อยครับย่อลงมาครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งอีกรูปครับมองลูกหน่อยครับหนึ่งสองสามขอรอยยิ้มหน่อยครับคุณแม่หนึ่งสองสาม โอเค
น้องนิชาหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
มาครับมาขอเข้าเลยครับ ขอท่าหน่อย อีกรูปหนึ่งพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับดีครับโอเคพ่อแม่ขอรอยยิ้มนิดนึงครับหนึ่งสองสาม ข้างๆหลบหน่อยนะครับ หลบหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลากให้พี่หน่อย ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับประหยัดครับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอกดไลค์ไว้หน่อยครับหนึ่งสองสาม
ขอค้างไว้นิดนึงนะครับ
โอเคนั่นแหละครับมีกล้องอื่นด้วยนะครับ
ขอกล้องนี้นะครับ กดไลค์ไว้นะครับ กดไลค์ไว้กล้องนี้นะครับ มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ขอเฮรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ พร้อมครับหนึ่ง สองสามอีกรูปนะลูกพร้อมหนึ่งสองสาม อีกรูปนะลูกมองกล้องรูปหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับกล้องนี้นะครับมองกล้องจ้ามองกล้องมองกล้องครับ
น่ารักจังเลยครับ ว่า
โอเคครับ
ตัวเล็กลูก รับไปแล้ว
อันนี้เป็นการประหยัดไฟอย่างหนึ่งนะครับ
ชาลูกมาลูก
โอเคน่ารักมากเลยดีมากดีมากดีมาก
พ่อครับ ดีครับ ดีครับนิชาหนึ่งสองสามนิชาสองนิ้วหน่อยพร้อมหนึ่งสองสาม ยิ้มลูกมองกล้องมองกล้องมองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องลูก โอเคอยู่แล้ว